안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Blackpink กันอีกครั้งนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยมีแฮชแท็กหนึ่งเกิดขึ้นใน Twitter นะครับซึ่งก็เป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับ Blackpink แล้วก็คอนเสิร์ต World Tour BORN PINK ที่จะเดินทางมาจัดที่ประเทศไทยในวันที่ 7 แล้วก็วันที่ 8 ของเดือนมกราคมของปี 2023 นะครับนั่นก็คือแฮชแท็กที่มีชื่อว่าบิ๊งไม่เอาศุภชลาสัยนั่นเอง งานคอนเสิร์ตของ Blackpink BORN PINK World Tour ในครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับที่จะเดินทางมาไทยตั้งแต่ต้นปีหน้าเลย จะมีการจัดขึ้นนะครับที่สนามศุภชลาสัยซึ่งก็เป็นสนามที่มีความจุเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้มากที่สุดเท่าที่จะมี Blink เนี่ยพอใจได้ ในตอนแรกเนี่ยหลายๆคนคาดว่าจะจัดกันที่ Impact Arena ถ้าหากว่าต้องการความจุเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในห้องแอร์อีกด้วย แต่ว่าด้วยความปังของ Blackpink แล้วก็การอัดอั้นที่แฟนๆเนี่ยรอคอย ไม่ว่าจะเป็นการ comeback แล้วก็คอนเสิร์ตของ Blackpink นะครับมานานมากๆแล้วประมาณ 1-2 ปีแล้วที่ Blackpink เนี่ยห่างหายจากแฟนๆไปในการทำเพลงเหล่า Blinks นะครับก็คิดว่าถ้า Blackpink จัดคอน World Tour แล้วก็จะมาจัดที่ไทยในครั้งนี้จะต้องเป็นราชมังเท่านั้น จะต้องเป็นราชมังแบบ 100% ไม่มีอะไรมากั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะประกาศออกมาว่าคอนเสิร์ต World Tour ของ Blackpink Born Pink นั้นจะจัดขึ้นที่สนามศุภชลาสัยนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยก็รู้สึกว่าความจุของจำนวนที่นั่งในสนามศุภชลาสัยนั้นแทบจะไม่ต่างจาก Impact Arena เท่าไหร่เลย ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากจัดที่ศุภชลาสัยนั้นเนี่ยจำนวนการจัดคอนเสิร์ตนะครับเพียงแค่ 2 วันนั้นอาจจะไม่เพียงพอต่อเหล่าแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงที่อยากจะไปเจอ Blackpink นะครับเพราะว่าสถานที่จัดคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยมีจำนวนที่นั่งที่ไม่ได้ต่างจาก Impact Arena เท่าไหร่ก็อาจจะจุคนได้ไม่มากนะครับถ้าหากว่าย้ายไปจัดที่ราชมังเนี่ยก็จะสามารถจุคนเนี่ยเพิ่มได้มากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ประมาณ 50,000 ที่นั่งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากจัด 2 วันยังไงก็พออยู่แล้วสำหรับเหล่า Blink ในประเทศไทยแล้วก็แฟนเพลงนะครับที่อยากจะไปเจอ Blackpink อยากจะไปสนุกกับ Blackpink ในคอนเสิร์ตอยากจะไปดูสาวๆเนี่ยแสดงดนตรีสดกันสักครั้งแฟนๆเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีกันนะครับแบบออกศึกสงครามในการไปสู้รบเพื่อกดบัตรคอนเสิร์ต Blackpink มาให้ได้ แต่ถ้าหากว่าจัดที่สนามศุภชลาสัยนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการแข่งแย่งชิงดีกันจะต้องมีการแย่งกันกดบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยบางคนก็อาจจะนกบัตรคอนเสิร์ตไปได้แฟนๆก็เลยอยากให้ทางผู้จัดแล้วก็ทาง YG นะครับพิจารณาดูอีกครั้ง อยากให้ย้ายสนามหรือว่าย้ายสถานที่จัดคอนเสิร์ตจากศุภชลาสัยไปยังราชมัง แล้วก็เกิดเป็นแฮชแท็กบิ๊งไม่เอาศุภชลาสัยขึ้นมานะครับในแฮชแท็กนี้ก็มีแฟนๆเนี่ยออกมาพูดคุยกันมากมายเลยหลายๆคนเลยนะครับที่บอกว่าสนามศุภชลาสัยนั้นเนี่ยจำนวนที่นั่งน้อยไปจริงๆและที่นั่งนั้นก็ยังต่ำมากๆไม่ได้สูงพอที่จะเห็นอะไรโดยรอบแบบชัดเจนแต่ต่างกันที่ ราชมังนะครับสนามที่นั่งเนี่ยจะสูงขึ้น แล้วก็สามารถทำให้เห็นกลางเวทีได้อย่างชัดเจน ซึ่งถ้าหากนำมาเชื่อมโยงกันนะครับกับทางที่ YG เคลมไว้ว่าการจัดคอนเสิร์ต World Tour ครั้งนี้ของ BLACKPINK นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุด และก็เป็นอะไรที่อลังการมากๆ แฟนๆแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยยิ่งอยากจะไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ BLACKPINK กันมากๆ ดังนั้นจำนวนที่นั่งจากสนามศุภชลาสัยเนี่ยมันน้อยไปมากจริงๆ อยากให้ไปจัดที่ราชมังมากกว่า ราชมังเนี่ยไม่แน่ว่าถ้าหากจัดที่ราชมังนะครับจำนวน 2 วันนั้นก็อาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำสำหรับเหล่าแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงที่อยากไปฟังคอนเสิร์ตของ BLACKPINK แฟนๆ บางคนเนี่ยถึงกับบอกเลยนะว่าไปจัดที่วัดพระธรรมกายไปเลยก็ได้ ถ้าหากว่าสนามศุภชลาสัยเนี่ยมันน้อยไปจริงๆ ยิ่งสถานที่กว้างมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งจุคนได้เยอะ แล้วก็จะสามารถกดบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยกันได้ทันทุกคนจะได้ไม่ต้องไปนกบัตรแล้วก็ไปตามหาบัตรหลุดบัตรที่กดมาแล้วก็มาอัพราคานะครับ แต่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีแฟนๆนะครับที่พยายามไปหาข้อมูลมาแล้วก็นำมาแชร์กัน ว่าในช่วงนั้นสนามราชมังนั้นดูเหมือนจะไม่ว่างจริงๆ เพราะว่าดูเหมือนจะมีการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเนี่ยออกมายืนยันแล้วก็ออกมาพูดเพิ่มเติมเลย ก็ต้องรอทางผู้จัดแล้วก็ทางค่ายนะครับออกมา take action กับเรื่องนี้ กับการมาจัดคอนเสิร์ต World Tour ที่ประเทศไทย แต่ที่แน่ๆนะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยแฟนๆจะไม่ค่อยพอใจกันเป็นอย่างมากเลยกับการที่จะจัดคอนเสิร์ตที่สนามศุภชลาสัยบางคนเนี่ยก็บอกว่าไม่สมฐานะไม่สมศักดิ์ศรีของ BLACKPINK ราชินีแห่งวงการ K-POP ที่ในตอนนี้นั้นฐานแฟนคลับขยายเพิ่มขึ้นอีกมากมายบางคนก็บอกว่าการจัดคอนเสิร์ตกับผู้จัดในตอนนี้นั้นเนี่ยแม้แต่บัตรแข็งก็ไม่มีต้องใช้ตั๋วกระดาษเข้าไปในงาน แล้วก็ยังมีการจัดการแย่ๆแบบนี้ ถ้าหากว่าผังคอนเสิร์ตออกมาบวกกับราคาบัตรออกมาแล้วเนี่ยไม่สมกับสถานที่จัดนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ามันจะเป็นผลกระทบที่แย่มากๆแน่นอนกับการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ แต่นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับการที่ออกมาพูดกันในตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปแล้วก็ยังไม่มีอะไรออกมาชัดเจนตายตัวยังไงก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าทางผู้จัดนั้นจะมองเห็นถึงปัญหาที่เหล่าแฟนคลับเนี่ยเรียกร้อง และจะมีการย้ายสถานที่จัดงานหรือเปล่าก็ต้องมารอดูข้อสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติม เราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ใครอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากไปร่วมพูดคุยกันกับ Blink คนอื่นๆนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยที่ Twitter #บิ๊งไม่เอาศุภชลาสัยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย บิงบอใบไม้สระอิไมโทแล้วก็งองูนะครับตามด้วยไม่เอาศุภชลาสัยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง